สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป พบกับท่านผู้ชมวันนี้ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ เดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหก ครับ มาดูครับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ จะได้รับเงินวันไหนรับเท่าไหร่ครับ สำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ถ้าเดือนใดวันที่สิบ เป็นวันหยุดเขาจะจ่ายก่อนวันที่สิบนะครับ วันทำการก่อนวันที่สิบ ถ้าวันที่สิบเดือนใดไม่ใช่วันหยุดเป็นวันราชการก็จ่ายวันที่สิบเดือนนี้สิบกุมภาพันธ์เป็นวันราชการครับ จ่าย วันที่สิบนะครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับสิบกุมภาพันธ์นะครับ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีรับหกร้อยนะครับเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีรับเจ็ดร้อย แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีรับแปดร้อย เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับ หนึ่งพัน ครับใครเคยรับเป็นเงินสดรับที่หน่วยงานเดิมตามที่เคยรับ ครับใครรับเงิน ชนิดนี้เข้าบัญชีธนาคารวันที่สิบกุมภาพันธ์สองห้าหกหกก็เงินจะเข้าบัญชีธนาคารนะครับแจ้งให้ทราบ เท่านี้นะครับสำหรับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกหกครับสวัสดีครับ